ค่ะ
เขามีการ co-branding กับทั้งหมด
จ้ะ
ห้า แบรนด์นะคะ
อือหือ
เออ
ซึ่งเข้ากับไลฟ์สไตล์ในทุกๆ รอบด้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการสั่งของออนไลน์ หรือว่าเอ่อการสั่งอาหารออนไลน์
อืม
การสะสมไมล์หรือว่าคนที่ชอบช้อปปิ้งหรือว่าจะเป็นคนที่แบบว่าเอ่อชอบการขับรถอะไร
อืม
อือ
อย่างเงี้ย
อืม
หือ
ก็คือครบถ้วนทุกไลฟ์สไตล์ก็เลยแบบอยากเชิญชวนทุกคนให้ลองดูว่าบัตรใบไหนจะเข้ากับเราอะไรอย่าง
อืม
อ
อืมคือแสดงว่ามีหลา
เงี้ยค่ะ
ืม
ยมีมีหลายแบบให้เลือก
มีหลายมีหลายแบรนด์ให้เลือกค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือ
อืม
co กับทั้งหมด ห้า แบรนด์ค่ะ
เออส่วนเราเห็นแบบพอแคมเปญนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นยังไงบ้าง
อืม
หนูต้องสมัครทั้ง
อะไรเงี้ย
ห้า แบรนด์แล้วค่ะ เพราะชีวิต
ได้หม
<laughs>
หนูค่อนข้างหลากหลาย
ดเลย
ทั้งชอบกิน
เออ
เออ
ชอบเที่ยวชอบช้อปปิ้ง
อือ
ค่ะ
ใดๆ ทุกอย่างขับรงขับรถก็คือ
หือ
อืม
เข้าหมด
อ่าเอาจริงๆก็ตอบโจทย์คนยุคใหม่เนาะ
อืม
ใช่จริงๆเพราะว่ามันตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการประหยัดเวลาแล้วก็คุ้มค่าด้วยอะไรอย่าง
อือหือ อืม
อืมค่ะก็ลอง
เงี้ยค่ะ
อืม
สมัครกันได้บอกทาง
อ่ะเชิญเชิญนิดนึง
ก็ลองลองดูกันค่ะว่าใครเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหนเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเราก็ค่อนข้างยุ่งนะคะตอนนี้แต่ถ้ามีผู้ช่วยมีตัวช่วยที่ดีมาช่วยแบ่งเบา
อืม ค่ะ อืม
จะง่ายขึ้นเนาะอืม
แถมแบบ เออแล้วก็ทำให้เหมือนแบบทุกการใช้จ่ายของเราอ่ะมันมีมีสิทธิพิเศษอะไรแบบเนี้ย
สะดวกอืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนยังไงทุกคนก็ต้องใช้จ่ายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราใช้จ่ายแล้วเราได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วทำไมเราไม่หันมาใช้บัตรเครดิตกันค่ะ
อืม โอเคค่ะอ่ะ
ร้อน
ไปเที่ยวภูเก็ตมาหรือเปล่า
เอออัปเดตสักนิดนึง
จะบอกว่าไม่ไม่ได้
ยังไง
อืม
ไปก็คงไม่ใช่
ครับ
เออภาพมันชัดอะเนาะ
ปฏิเสธไม่ได้
เออไปเที่ยวภูเก็ตมา
ก็ไปเที่ยวไปไปทำงานก่อน
อือ
อืม
ค่ะจริงๆแล้วมีงานอีเวนต์นะคะแล้วก็เลยเหมือนชวนน้องสาวอยู่ต่อ
หือ
จ้ะเอออยู่กับน้องสาว
ค่ะอืมและอัน
อยู่อยู่อยู่กันกี่คนคะ
เออ
<laughs> ไปทำงานกี่คนแล้วอยู่กี่
เออ
ไปทำงานคนเดียวค่ะแต่ว่า
คน
เออ
เออ
ก่อนหน้านั้นมันมีคนอื่นไปหรือเปล่ามันก็อีกเรื่อง
เอ
เออ
หนึ่ง
อ
เห็นใช่ไหมมีคนจับเทียบรูปสรุปว่ามีการเจอกันหรืออะไรที่เงียบไหม
เห็นค่ะเห็น
ยังไงอืม
คะหรือยังไง
ก็จริงๆเพิ่งมาทราบทีหลังเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะแล้วพอเสร็จ
เออ
ค่ะ
เราก็อุ้ยไปงานเดียวกันแล้วก็
เออ
อืม
คุยกันว่าเออเดี๋ยวเราจะอยู่เที่ยวต่อนะเขาก็บอกเขาจะอยู่เหมือน
อืม อ๋
อืม
กัน
อือ
อ
บังเอ
หือ
ก็เลย
ิญจังเลย
จริง
<laughs> บังเอิญจัง
มันก็เป็นเรื่องบังเอิญก่อน
เออ
อ่
หนึ่งใช่ไหมคะ
เอ
เออ
แต่
า
อ
หลังจากนั้นมันก็ไม่บังเอิญเพราะว่ามันก็มีความแบบเออตั้งใจชวนกันไป
เออ
อ่
อืม
ทานของอร่อยมีแบบเออไปเที่ยวกัน
า
อืม
ไหนๆก็อยู่ที่เดียวกันแล้ว
แต่ว่า
อืม
moment นั้นคือไปกันสองคนไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไปกันเยอะมากๆค่ะไปกันไปกันเยอะเลยใช่ค่ะจริงๆถ้าคน
เออเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
อืม
ที่เจอตามที่ต่างๆจริงก็ไม่ได้ปิดอะไรหมายถึงว่าก็ทำตัวธรรมชาติอย่างที่หนูบอกหนูอยากให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแต่ว่า
อืม เออ ค่ะ
เราก็ไปกันเยอะแล้วก็เดินปกติเลยค่ะในภูเก็ต
อืม
แต่สถานที่มันโรแมนติกนะมันดูแบบโอ้
มัน
เออเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ย
วิดวิวเลยนะเออ
แต่คนเยอะมากเลยนะคะ
เออ
มันมี feel มันมี feel แบบว่าโอ้ใจแบบวิววิวบ้างไหมอะไรอย่าง
เออ
เหมือนเดิมก็ยังเป็นพี่น้องที่สนิทกันเหมือนเดิมเพราะ
เงี้ยเออ เออ
อืม
ว่าโอ้ไม่รู้ว่า ใจเย็นๆสิคะ
เออ
หนูแบบอยากให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติจริงๆคือ
อ่า
อ่า
จ้ะ
หนูเข้าใจว่ามันมีคนเชียร์เยอะใช่ปะ
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็
อ่า
แบบมีข่าวอะไรออกมาเรื่อยๆมันก็ทำให้คนแบบอินแล้วก็อยากให้
อืม เออ
อืมอืมอืม
มันแบบ
เป็นคู่จริง
เออเป็น
เออ
อะไรเงี้ย
จริงจากคู่
อืม
เออ
จิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูสำหรับหนูว่าหนูโตแล้วแล้วแบบเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ
อืม
อืม
เออ
มากๆหนูก็เลยคิดว่าทุกอย่างมันควรจะต้องเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบใช้เวลามากกว่านี้ก็คือ
เออ อืม
ต่างคนต่างให้กำลังใจกันมอบ
อืม
อืม
ความรู้สึกดีๆหมายถึงว่าเขาอยากมอบความรู้สึกดีๆให้เรามันก็เป็นเรื่องดีที่เรา
อ่า
อืม
ควรจะแบบรับไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นแหละเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะ
อืม
ไปในทิศทางไหนหนูก็ไม่สามารถตอบได้เหมือน
อืม
อืม
กันรวมถึงเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็ให้เวลามันมันมันนำพาไปเลย
แต่คนแซวแคปชั่นเยอะนะตกหลุมรักท้องฟ้า
อืม เออเอ
ก็นั่นน่ะสิ
เขาก็เลยว่า
อ
ท้องฟ้าหรือใคร
ก็ตกหลุมก็ในรูปมีแต่ท้องฟ้าแล้วมันจะตกหลุมรัก
<laughs> หรือคน
หรือ
ใคร
ถ่าย
มันเป็นการส่งสัญญาณถึงใครอะไรเปล่า
เออ เออ
ท้องฟ้าแปลว่าท้องฟ้าค่ะ
เออ
เออเอาจริงๆหลายคนแซวเยอะไหมทริปนี้เพราะหลายคนเขาไปเมนว่าแบบภูเก็ตหวานมา
เออ
ใช่คือ
ก
อืม
จริงๆเราไปกันหลายคนอย่างที่บางบอกจริงๆ
อื ม
อืม
ถ้าไม่ได้มีงานนั้นนะคะก็คงไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่าง
อืม อาจจะ อืม
อือ
งี้
รูปที่เราลงเขาถ่ายหรือเราหรือใครถ่าย
หือ เออ
เออ
สลับกันหรือยังไง
สลับกันไหมหรือรูปที่เขาลงเรามีส่วนกดชัตเตอร์อะไรอย่างงี้บ้างไหม
สลับกันถ่ายไหม
เออวางเฟรมให้
คะ ผัดกันถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
หนูถ่ายรูปไม่เก่ง
อ่ะ
อ่
อ่
ค่ะ
าต้องมีคนถ่าย
า
แต่ใครใครถ่ายให้เรา
ให้
ใครถ่ายให้เรา
อ่า
หลายคนอยู่
เราของเรา
เออ
ค่ะ
อ่ามีมีรูปมีมี
มี มีหลายมีหลายตากล้องเลยค่ะ
อ่
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลที่
เออ
า
ลง
แต่ก็มีฝีมือเขา
แต่ก็มีของ
อืม
ด้วย
ค่ะ
เออ <laughs> ผ่านไหมผ่านไหมอันดับแรกเขาก็จะเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบถ่ายรูปต้องผ่านนิดนึงเขาถ่ายรูปโอเคไหม
เออ เออ เออ
โอเคอยู่ค่ะสวยอยู่ค่ะ
เออ
เออส่วนรูปเขา
เขาถ่ายรูปเก่งอยู่แล
อ่
อ่
้ว
าแล้วเราได้ถ่ายรูปให้เขาบ้างไหมบนลงบนเรือที่เขาลงอ่ะเออ
า ได้โชว์ฝีมือไหม
ไม่เลยค่ะเราชอบถูกถ่ายมากกว่าค่ะ
เออ เออมันรู้จักพอได้ไปออกทริปอะไรด้วยกันแบบนี้มันแบบรู้จักอะไรมากกันมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
เพิ่มขึ้นไหม
ที่จริงมันก็รู้จักกันมากขึ้นเพราะเหมือนกับเออก็ได้ไปเที่ยวอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็นั่นแหละค่ะทุกๆอย่างมันก็อย่างที่บางบอกว่าแบบตั้งแต่
อืม จ้ะ
day one ที่รู้จักกันอะไรเงี้ยเราทำงานร่วมกันใช่ไหมคะจนกระทั่งทุกทุกคนก็จิ้นจนทำให้เราแบบว่าได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นมันก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไม่มี
อืม อืม เออ เออ มี good night กันทุกคืนไหมคะเดี๋ยวนี้ยังยังยัง
แต่มีคุยกันทุกคืนป่ะแต่มีคุยกันทุก
เออ
เออ
คืนไหม
ไม่ไม่
เออ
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 ไม่มีไม่มีค่ะ
เออ
เออ
แบบส่วนใหญ่เป็นแบบให้กำลังใจในการทำงาน
อือหืออืม
อืม
มากกว่า
ถูกแซวบ่อยเขินไหม
อืมเรา เออเราเก่งไหม
เอาจริงๆ คือข่าวที่เขียนอะไปไกลกว่าเรื่องจริงมากเลยค่ะ
เออ
<laughs> แบบใน TikTok อะไรที่แบบเพื่อน
เออ
เออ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 
หนูชอบส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันคือมันน่ารักมันเชียร์แบบเชียร์
เออ
เออ
น่ารักเป็นเป็นในทิศทางที่ positive แต่ว่า
ค่ะ
มันไกลเกินไปกว่าความจริงมากเลยค่ะ
เออ เออมัน
เอออย่างนี้เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเราเกรงไหมคะเพราะว่าไปหลายคนแต่แฟนๆก็จับแค่แบบคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆเวลาไปไหนมาไหนก็คือไปกันเป็นกลุ่มเป็น
อืม
อือ
แก๊ง
อืม
หือ
ตลอดเลยค่ะยังไม่ได้ไปไหนกันสองคนเลยค่ะ
อืมอืม เออ ต้องมีการบอกเพื่อนไหมว่าอย่าอย่าปล่อยโป๊ะพวกฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนน่ะตัวดีเลย จริงเรื่องจ
<laughs>
คน
ริง
เออ
ที่ร้ายที่สุด
เออ
เนี่ยแบบเป็นแบบ เป็นแม่ทุนหัวของแฟนคลับทั้งหลายก็คือ
เออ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 
เออ
คนใกล้ตัวเนี่ยแหละค่ะเพราะ
เออ
เออ
ฉะนั้นก็จะชอบปามปามอยู่เสมอในคอม
อืม
เออ
เมนต์ว่า แม่หยุดก่อนคนอื่นเขาคิด
เออคือแหล่งข่าววงแหล่งข่าววงในไม่ใช่ใครคือเพื่อน
เพื่อนรอบตัวนี่แหละค่ะตัวดี
ก็แสดงว่าเพื่อนช่วยชงด้วย
เออแปลว่าคนชงหนักก็คือ
เออ
คือคนก็อยากเห็นเรามีความสุข
อ่
อ
อยากเห็นเรากลับมาสดื
า
ม
ใสแต่ว่าทุกๆอย่างก็จะบอกเพื่อนอยู่เสมอว่าใจเย็น
เออ
เอาแสดงว่ารอบข้างสแกนให้ผ่าน
ๆ
เห็น
แล้วเออ
เออแสดงว่าโอบก็ผ่านในสายตาเพื่อนๆนะ
ก็ไม่รู้เพื่อนก็ไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันค่ะหนูยังไม่ค่อยได้เจอแล้วเพื่อนจะค่อยได้
อ่า
เออเออเออ
เจอได้ยังไง
เอออ่ะ
อืมอ่ะอย่าง
อืม
อีก
อ่ะอีกล่าสุดก็คือ
เสื้อ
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 เบอร์สิ
เนี่
<laughs>
บอะไรมัน
ยมัน
อันนี้อันนี้อัน
จะเป๊ะกัน
มันเป็น feel
นี้บังเอิญ
ขนาด
แบบ
อีกแล้วเหรอ
นั้น
เออ
มันเป็นเสื้อเจ้าปัญหา
มัน เอ
เออ
เนาะ
อมันตอกย้ำอะไรไหมคะ
มันแบบ จริงๆมันเป็นเสื้อรุ่น limited ค่ะแล้วก็
อ่า
ค่ะ
ทุกๆคนที่สะสมหรือว่าแบบ เข้าใจแบรนด์เนี้ยอยู่แล้วก็จะแบบอยากได้อยากมีอะไรอย่างนี้แล้วมันก็บังเอิญอันนี้จริงๆไม่โกหกไม่โกหกบังเอิญซื้อตัวเดียวกัน
อืม อ่า จริง เออ
อ่า
หนูก็ซื้อของ
เบอร์
เหมือนกันอ่า
หนูเขาก็ซื้อของเข
อ่
แล้วทำไมต้องหนึ่ง
คนละตัว
า
ศูนย์เหมือนกันคะ
า
มันมีเบอร์เดียวใช่แล้วหนู
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้เลยว่าใครจะใส่ก่อนกันอะไร
อ่
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยเราก็ใส่แล้วปรากฏก็เพิ่งเห็นที่แฟนคลับเขามา
า
อ่า
เทียบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ลงรูปว่า
อืม อืมสรุป
อืม
เขาใส่ใช่ปะล่ะ
อืม
สรุปว่าเป็นเสื้อคู่หรือเสื้อเขา
ไม่ใช่ทั้งคู่โอ้ยใจเย็นๆสมอง ไม่ใช่ทั้งเสื้อคู่
โอ้
เออ
แล้วก็ไม่ใช่เสื้อเขาค่ะ
เออเสื้อเขาเสื้อเรา
เออ
ต่างคนต่างซื้
มีคนละตัว
เออ
แต่รู้
ต่างคนต่าง
อ
แต่รู้ว่าต่างคนก็ต่างมีเหมือนกันถูกไหม
ซื้อ ใช่ก็รู้ว่ามีค่ะแต่ว่าซื้อมาแล้วจะไม่ใส่มันก็ไม่ได้
เออ เออ
เออ
เออเออเออแต่เห็นใช่
ป่ะเออ
อืม
ไหมว่าคนคนคนแซวเรื่องนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
คนก็คิดว่าเป็นเสื้อตัว
อ่
ใช่ใช่
เดียวกัน
า
เออ
หนูซื้อเองได้ นะคะ
<laughs>
หนูทำไมต้องเป็นหนูที่เอาเสื้อเขามาใส่หนู
เออ
เออจริงๆแอบ
ซื้อเองได้
หรือเขาเอาเสื้อเราไปใส่
จริงๆได้ทักบอกคุยกันแล้วว่าอุ๊ยความบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย
มีมีไปวีนเล็กน้อยค่ะ
เอาวิ
เอาวีอ่ะ
วีนเหรอ จริง
วี
เพราะ
เหรอ
ทำไมเราซื้อก่อนเหรอ
ว่า ก็หนูไม่รู้หรอกว่าใครซื้อก่อนแต่หนูต้องได้ใส่
เออเออ
เออ
อ๋อ
ก่อนเพราะพอหนูใส่ทีหลังมันกลายเป็นหนูไปเอา
เออเออ
เอาข้าวมาใส่
เสื้อเขามาใส่อ่ะเรามีเงินเราซื้อเองได้นะคะ
เออ
เออแล้วเขาว่าไงเขาว่าไง
เออ
เขาก็ขำเขาก็บอกว่าช่วยไม่ได้เขาใส่
เออ
เออ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเอ็นด
มันไม่ยุติธรรมูอ่ะเพราะชาวเน็ตคิดว่าหนูไปเอาเสื้อเขามาใส่
เออเออแล้วอย่างนี้จะโพสต์อะไรจะทำอะไรนี่แอบแอบแบบกังวลไหมเพราะว่า
เออ อืม
เนี่ยหนูเริ่มคิดแล้วว่าแบบ
ต้องโดนจับตาอยู่ละ
อืม
เอ๊ะมีอะไรที่เหมือนกันอีกไหมนะ
แต่ว่าจะบอกว่า
ยังจะซื้ออะไรที่เหมือนกันอีกไหม
ฟังมาสองเรื่องนี้บังเอิญหลายเรื่องแล้วนะคะ
เออเห็นไหมล่ะ
เออมีแต่เรื่องบังเอิญเลย
เออ
บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตไงคะ
อ่า
พูดเองนะ
เดี๋ยวบังเอิญเป็นแฟนกันนะ
ก็ให้มันตลกอย่าซีเรียสสิ
เออ
อย่าซีเรียสอย่าตัดไปแค่ตอนนี้นะ
เออ
พูด
ก็
อ่ะแต่โดย
ไปตั้งเยอะ
คือยัง
แต่โดยรวมความสัมพันธ์ก็ไปด้วยดีเนาะเนาะเนาะอืม
ที่จริงก็ค่อยๆไปด้วยดีค่ะอย่างที่บอกหนูก็พูดแล้วว่าแบบหนูไม่อยากให้มันรีบเร่งอะไรแล้วก็ไม่อยากให้ใครมากดดันด้วยจริงๆทุกอย่างมันก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเป็นมิตรภาพที่น่ารักดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามันจะแบบพัฒนาไปได้ก็ปล่อยมันไปแต่ว่าถ้ามันแบบอยู่ตรงนี้แล้วมันดีที่สุดก็อาจจะอยู่แค่ตรงนี้หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้
อืม อืม ค่ะ เออ อืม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  อืม อืม ส่วนตัวเราในฐานะผู้หญิงรู้สึกว่าทางอกก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรใช่ไหมหรือว่าจริง
ไม่ได้เออ
หนูว่าเขาเข้าใจเพราะว่าหนูพูดบ่อยมากจริงๆค่ะ
ๆอืม
อืม
<laughs> ใช่หนูพูดบ่อยมากจนหนูคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจ
เออ เออ
และการที่แฟนๆเชียร์ฟนๆชงมันทำให้เราแบบกดดัน
เออ
มันไม่ได้กดดันหรอกค่ะแต่ก็อยากให้รู้ว่าจริงๆเรามันยังไม่ได้ไปถึงไหน
เออ เออ
อืม
เลยค่ะ
กองเชียร์มี
อืม
อืม
ผลแบบใดคะ
เออหวั่นไหวหรือยังไง
กองเชียร์มีผลแบบ
มีผลแบบใดเหรอคะสำหรับกองเชียร์จริงๆหนูมีความสุขที่แฟนคลับเห็นแล้วมีความสุขค่ะ
อืม
เออ
อืมจริงๆหนูก็
อืม
happy ที่ทุกคน happy จากอยากที่หนูบอกอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเวลาเป็นข่าวหรือมีข่าวจิ้นอะไรค่ะแล้วถ้ามันไม่ได้แบบเป็นกระแสในทางไม่ดีหนูก็โอเคอยู่แล้ว
อืม จ้ะอืมอืมโอ
อื ม
ก็ลุ้นได้เนอะรอลุ้นได้
เคเนาะ
ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> ให้เวลาเป็นเรื่อง
เออ
เออ
ของอนาคตค่ะ
อ่า
จริงๆมันจะมีจุดไคลแม็กซ์เมื่อไหร่ปังนะแบบลูกบอกมันจะชนะใจเราตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเคยเคยตั้ง
อืม
ไม่
โจทย์ตั้ง goal กับตัวเองบ้างไหม
ไม่เคยตั้งเลยค่ะรักหนูต้องรอได้ค่ะ
เออ เอ
เอ
อันนี้อันนี้
อ
อ
บอกไข่เอ่ยอันนี้บอกไข่
บอกทุกคน
คนเออ
เออ
โอเค
เออแต่กำลังใจดีนะกำลังใจดี
กำลังใจดีน่ารักดีค่ะ
เพื่อนเพื่อนเชียร์ เออโอเค
อืม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ไออินเสิร์ตนิดนึงลูก
ะ
ชงไม่ขึ้นเลย
พาดหัว
แต่ก็เข้มอยู่นะ
บังเอิญโลกกลมพลลิขิต
พอแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
พาดหัวเลยเพราะว่าบางเป็นคนพูดเอง
รักหนูต้องรอได้
รักหนูต้องรอได้
รักหนูต้องรอได้ใช่
บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต